กระพงใหญ่ครับกระพงใหญ่ครับ กระพงใหญ่ครับพี่น้องครับ กระพงใหญ่ครับกระพงใหญ่ครับ กระพงใหญ่ครับ กระพงธรรมชาติครับพี่น้องครับโดยจายครับ จาย B1 Fishing ครับ ไอ้ยักษ์ครับไอ้ยักษ์ครับโอ้โหตัวนี้มี10 กว่าโลครับ ตัวนี้เป็น10 กว่าโลครับ ใหญ่มากครับใหญ่มากครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่มากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจุดบอกแล้ว
ยังใจเย็น มันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว ปล่อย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  ปล่อย เข้าแล้ว เข้าแล้วสวิงไม่พอครับพี่น้องสวิงไม่พอครับ พี่น้องครับพี่น้องครับตัวนี้ โลครับ10 กว่าโลครับ ใจขึ้นน้ำก่อนใจขึ้นน้ำก่อนเร็ว ขึ้นน้ำก่อนครับ ขึ้นน้ำก่อนครับพี่น้องครับ ของผมเมื่อเช้าหลุดไปตัวครับขาดไปตัวหนึ่ง ดูครับพี่น้องครับ มันล้นสวิงขนาดไหนครับนี่ครับ ดูนี่ครับนี่สวิงขนาดใหญ่นะครับ ดูนะครับตัวนี้มี10 กว่าโลนะครับ
ครับ ตัวนี้ครับ ผมเฝ้าอยู่เนี่ยเช้าขาดไปตัวนี้ของพี่เล็กครับ นะโคตรเซียนนะฮะคนนี้เพื่อนผมเพื่อนรักผมเลย เด็กมือขวาผมเองอ่ะ กับลอกครับอาบูครับ รุ่นเก่าๆ ครับ นี่พี่เล็กนะฮะ เหนื่อยครับ ตัวใหญ่จริงครับตัวนี้ ไซส์เอ็น15 ปอนด์ผมลงทะเลมา 2-3 เที่ยวแล้ว แต่3 ปีได้แล้วครับเซตนี้
ดูนี่ครับตัวเบ็ดตัวเดียวนะครับ
ครับ
ตัวเบ็ด
ครับ
ติดแค่นี้เอง
ครับแค่นิดเดียวครับก็เกือบเหมือนกัน ครับผม
นี่
ครับ
รับคำตอบนะครับว่า จากปากปลามาที่ตัวปลา